นิทานอีสปเรื่องหมีกับหมาป่า หมีตัวหนึ่งถูกชาวบ้านนำมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆชาวบ้านสอนให้มันเป็นหมีที่เชื่อง มีนิสัยอ่อนโยน น่ารัก จนวันหนึ่งหมีได้เดินเที่ยวเข้าไปในป่าลึก ขณะที่มันกำลังเพลินเพลินชมนกชมไม้อยู่นั้น ก็มีฝูงหมาป่าดุร้ายมาล้อมเจ้าหมีไว้ เพราะเห็นว่าหมาตัวนี้ดูอ่อนแอ ไม่ดุร้าย เจ้าหมีเชื่องวันนี้พวกข้าจะกินเจ้าเป็นอาหาร พูดจบหมาป่าตัวหนึ่งก็กระโดดกระโจนเข้าไปหาหมี หวังที่จะตะปบให้ตาย หมีเห็นดังนั้นสัญชาตญาณความเป็นหมีของมันก็เกิดขึ้นทันที มันจึงใช้มือตบหมาป่าที่กระโจนเข้ามาหาด้วยพลังทั้งหมดที่มี ทำให้หมาป่ากระเด็นไปไกลดิ้นตายในทันที ยังมีใครคิดจะกินข้าเป็นอาหารอีกไหม ฝูงหมาป่าเห็นดังนั้นก็พากันวิ่งหนีไม่คิดชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินคนจากท่าทางภายนอก พุทธภาษิต ยถานอสกกาปฐวีสมายัง กาตัวอังมนุสสเสนตัถามนุสสา แผ่นดินนี้ไม่อาจทำให้เรียบเสมอกันทั้งหมดได้ ฉันใด มนุษย์ทั้งหลายจะทำให้เหมือนกันหมดทุกคนก็ไม่ได้ ฉันนั้น